วิทยุ มอ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมเปิดตำราตั้งวงสนทนาในชุมชนวิชาการ
สาระน่ารู้ของสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนซี้สี่ขา ปศุสัตว์ สัตว์พิเศษ รวมถึงสัตว์น้ำและสัตว์อื่นๆ มารับฟังเคล็ดลับดีๆ ที่จะสร้างความเข้าใจอย่างถูกต้องที่ท่านเจ้าของสัตว์ไม่ควรพลาดกับคณะสัตวแพทยศาสตร์ มอ ในรายการชุมชนวิชาการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมชัดชัย ณ ณรงค์ครับ
ดิฉันนางสาวภารดีชั้นสกุลค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชุมชนวิชาการทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ FM แปดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
คุณผู้ฟังอยู่กับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
ค่ะ
ครับเมื่อกล่าวถึงโรคพิษสุนัขบ้าแล้วนะครับเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านต่างก็เคยได้ยินเรื่องโรคนี้กันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแต่คุณผู้ฟังจะทราบไหมครับว่าโรคนี้ถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีอันตรายร้ายแรงแก่สัตว์เลี้ยงและท่านเจ้าของมากขนาดไหนเราจะมาดูลักษณะของโรคกันนะครับโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อที่มีอันตรายร้ายแรงจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมาสู่คนเมื่อมีอาการของโรคแล้วไม่สามารถรักษาหายได้
การติดต่อเชื้อไวรัสในน้ำลายของสัตว์ที่เป็นโรคเข้าสู่ร่างกายผ่านแผล กัด ข่วน หรืออาจจะเข้าทางแผลซึ่งยังไม่หาย รอยถลอกขีดข่วนบนร่างกาย หรืออาจจะเข้าทางเยื่อหุ้มในปาก จมูก หรือว่าตา ถึงแม้แยกเชื้อไวรัสชนิดนี้ได้จากน้ำลายผู้ป่วยแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยมีรายงานการติดต่อโดยตรง ระหว่างคนถึงคน มีรายงานพบผู้ป่วยจากการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาจากดวงตาของผู้ที่ตายด้วยโรคนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้พบว่าอาจจะมีการติดต่อโดยการหายใจเอาไวรัสที่ปลิวฟุ้งอยู่ในอากาศที่มีความเข้มข้นของเชื้อสูง เช่น ในถ้ำค้างคาวในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นต้นค่ะคุณพี่ปั๊บ
ครับในส่วนของระยะฟักตัวนะครับโดยเฉลี่ยแล้วส่วนใหญ่ หนึ่งถึงสาม เดือนครับอาจเร็วภายใน เจ็ด วันก็ได้หรือช้ากว่านี้โดยอย่างมากนะครับไม่เกิน หนึ่ง ปีมีหลักฐานที่อาจจะยาวนานถึง สอง ปีครึ่งนะครับขึ้นกับตำแหน่งและลักษณะของบาดแผลว่ามีเส้นประสาทไปเลี้ยงมากหรือน้อยนะครับแผล อยู่ใกล้หรือไกลจากสมอง และจำนวนเชื้อไวรัสที่รับเข้าไปครับ
ค่ะ ระยะติดต่อนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดสามารถแพร่เชื้อได้ โดยอาจพบเชื้อในน้ำลายประมาณ สามถึงห้า วันก่อนปรากฏอาการ โดยเฉพาะค้างคาวนั้นอาจจะเป็นพาหะนำโรค ซึ่งจะฟักเชื้อนี้นานหลายเดือนโดยไม่ปรากฏอาการป่วยอีกด้วยนะคะ
ครับสำหรับอาการก็มีทั้งในคนและในสัตว์นะครับ ในส่วนของอาการในคนนะครับ จะมีอาการนำก่อนนะครับ เช่น จะมีไข้ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ ชาและเจ็บเสียวบริเวณแผลที่ถูกสัตว์กัด รวมทั้งบริเวณที่ใกล้เคียง คันอย่างรุนแรงที่แผล ถึงแม้ว่าแผลนั้นจะหายดีแล้วก็ตามนะครับ สำหรับกลุ่มอาการนะครับ แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มแบบคลุ้มคลั่ง เริ่มจากสติสัมปชัญญะยังปกติ เริ่มกระวนกระวาย ไวต่อสิ่งเร้า เช่น แสง เสียง ลม แล้วเข้าสู่ภาวะสับสน กลืนอาหารลำบาก ระบบประสาทอัตโนมัติผิดปกติ ทำให้เกิดอาการเหงื่อออกมาก น้ำตาไหล ขนลุก ม่านตาขยาย น้ำลายมาก หลั่งอสุจิโดยควบคุมไม่ได้ ก้าวร้าว ประสาทหลอน อาจมีอาการชัก หายใจหอบ หมดสติ และเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ค่ะ และแบบต่อมานะคะจะเป็นแบบอัมพาต เป็นอาการที่พบได้เป็นส่วนน้อย มีอาการผิดปกติของระบบประสาทอัตโนมัติเช่นเดียวกับแบบแรก แต่เกิดล่าช้ากว่า ยังพอมีสติสัมปชัญญะอยู่บ้าง เมื่อเทียบกับแบบแรก และกลุ่มอาการสมองอักเสบอื่นๆ ซึ่งในอาการนี้มีอาการอัมพาตของแขนขากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ อ่อนแรงอาจจะเริ่มจากบริเวณแขนขาก่อน และจะลามไปยังอวัยวะอื่นๆ พูดไม่ชัด กลืนลำบาก น้ำลายมาก อาการกลัวลม กลัวน้ำ พบประมาณร้อยละห้าสิบของผู้ป่วย หลังจากแสดงอาการจะมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าแบบแรกค่ะ
ครับสำหรับอาการในสัตว์บ้างนะครับ หลังจากที่สัตว์ได้รับเชื้อเข้าไปแล้วนะครับ ระยะฟักตัวของโรคในสัตว์ชนิดต่างๆ อาจแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ โดยทั่วไปในสุนัขจะอยู่ระหว่าง สามถึงแปด สัปดาห์ ระยะฟักตัวของโรคนี้จะเร็วขึ้นหรือช้าลงขึ้นอยู่กับความรุนแรงของบาดแผล และตำแหน่งของแผลที่เชื้อเข้าสู่ร่างกายนะครับ หากบาดแผลรุนแรงและอยู่ใกล้สมอง ช่วงระยะฟักตัวของโรคมักจะสั้นกว่าตำแหน่งของบาดแผลที่อยู่ที่อวัยวะส่วนปลาย เมื่อพ้นระยะฟักตัวของโรคนี้ไปแล้วนะครับ สัตว์ที่เป็นโรคจะแสดงอาการให้เห็น ซึ่งอาการในสัตว์แต่ละชนิดอาจแตกต่างกันไปบ้าง แต่อาการที่เป็นรูปแบบชัดเจนที่สุดได้แก่อาการในสุนัขนะครับ และสามารถนำไปเทียบเคียงให้เห็นความแตกต่างกับอาการของสัตว์ชนิดอื่นได้ อาการของโรคพิษสุนัขบ้าในสุนัขนะครับ แบ่งออกได้เป็นสามระยะนะครับ
ก็คือจะเป็นอาการนำนะคะ เป็นอาการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและพฤติกรรมที่เคยเป็นอยู่ไปในทางที่ตรงกันข้ามกับปกติ จะสามารถสังเกตเห็นได้ง่าย ถ้าอยู่ใกล้ชิดกับสุนัขที่เลี้ยงไว้สม่ำเสมอ อาการเริ่มแรกที่พบ ถ้าเป็นสุนัขที่เคยร่าเริงแจ่มใสชอบคลุกคลีเคล้าเคลียกับเจ้าของ มักจะมีอาการหงุดหงิดไม่อยากเข้าใกล้ หลบซ่อนตัวอยู่ในตามมุมมืดต่างๆ และหากพยายามนำออกมาจากที่ซ่อน มักแสดงอาการเห่าหรืองับอย่างไม่พอใจ ส่วนสุนัขที่ปกติเคยหวาดระแวง หวาดกลัวกลับมีความกล้าเพิ่มมากขึ้น และหากสังเกตใกล้ชิดในบางรายจะพบว่าม่านตาขยายกว้างมากกว่าปกติ มีการตอบสนองต่อแสงลดลง สุนัขจะแสดงอาการ ระยะเริ่มแรกนี้ สองถึงสาม วันค่ะ
ครับสำหรับอาการระยะต่อไปนะครับก็จะเป็นอาการในระยะตื่นเต้นนะครับเป็นอาการของโรคระยะถัดมาที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดครับเมื่อผ่านพ้นอาการนำไปแล้วจะมีอาการลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายอย่างมากพยายามจะหลบหนีออกจากบ้านหรือที่อยู่เดิมหากหลบหนีออกมาได้จะวิ่งอย่างไม่มีจุดหมายมักแสดงอาการแปลกๆนะครับเช่นงับลมหรือกัดกินสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะครับเช่นก้อนอิฐก้อนหินดินหญ้าหรือแม้แต่เศษไม้ต่างๆมักกัดทุกสิ่งที่ขวางหน้าเป็นอาการของความบ้าคลั่งอย่างเด่นชัดนะครับหากจับกักขังจะกัดกรงอย่างรุนแรงจนเกิดบาดแผลที่ปากนะครับฟันอาจจะหักไปเลยโดยที่ไม่แสดงอาการเจ็บปวดแต่อย่างใดเสียงเห่าหอนจะผิดไปเนื่องจากเกิดอัมพาตของกล้ามเนื้อกล่องเสียงต่อมาจะเกิดอัมพาตของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับการเคี้ยวและการกลืนทำให้ลิ้นห้อยออกจากปากน้ำลายไหลลิ้นมีสีแดงคล้ำหรือมีร่องรอยของความบอบช้ำนะครับหรือมีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ที่ลิ้นระยะต่อมาลำตัวจะแข็งหางตกขาหลังเริ่มอ่อนเปลี้ยซึ่งเป็นอาการที่เริ่มเข้าสู่ระยะอัมพาตสุนัขจะแสดงอาการระยะตื่นเต้นอยู่ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับ
ค่ะและอาการระยะอัมพาตนะคะเป็นอาการระยะสุดท้ายของโรคเลยนะคะสุนัขที่แสดงอาการตื่นเต้นหรือดุร้ายอย่างชัดเจนนะคะอาการของระยะอัมพาตจะสั้นถึงสั้นมากเมื่อแสดงอาการขาหลังอ่อนเปลี้ยแล้วนะคะในที่สุดจะล้มลงและลุกไม่ได้อัมพาตที่เกิดขึ้นจะแผ่ขยายจากส่วนท้ายของลำตัวไปยังส่วนหัวอย่างรวดเร็วทำให้ตายด้วยการเกิดอัมพาตของระบบหายใจส่วนรายที่ไม่ได้สังเกตเป็นอาการระยะตื่นเต้นชัดเจนพบในช่วงระยะที่สั้นมากอาจแสดงอาการระยะอัมพาตยาวนานขึ้นในกรณีเช่นนี้จะสังเกตเห็นสุนัขมีอาการซึมปากอ้าคางห้อยตกลิ้นห้อยยาวออกนอกปากน้ำลายมากมักไม่กัดผู้คนและมักแสดงอาการอยู่ สองถึงสี่ วันแล้วอัมพาตจะแผ่ขยายทั่วตัวทำให้ตายด้วยการเกิดอัมพาตของระบบหายใจเช่นเดียวกันสุนัขที่แสดงอาการของโรคพิษสุนัขบ้าทั้งสามระยะดังกล่าวนี้ตั้งแต่เริ่มสังเกตเห็นอาการมักอยู่ได้ไม่เกินสิบวันสุนัขที่แสดงอาการระยะตื่นเต้นชัดเจนมักเรียกกันว่าบ้าแบบดุร้ายซึ่งเป็นอาการที่พบเห็นได้มากกว่าบ้าแบบซึมค่ะ
ครับสำหรับการระบาดของโรคนะครับจากการวิเคราะห์รายงานสอบสวนเฉพาะรายผู้เสียชีวิตของโรคพิษสุนัขบ้าระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนจำแนกตามสถานที่ที่รับเชื้อนะครับพบว่าภาคกลางมีผู้ป่วยตายสูงที่สุดคือ ยี่สิบสาม จังหวัดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ รายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสาม จังหวัด หกสิบเอ็ด รายภาคใต้ สิบ จังหวัด ยี่สิบแปด รายและภาคเหนือ เก้า จังหวัด สามสิบสอง รายเมื่อวิเคราะห์ตามสถานที่รับเชื้อจังหวัดที่มีจำนวนผู้ป่วยตายสูง แปด อันดับแรกพบว่ากรุงเทพมหานครมีจำนวนสูงสุดและรองลงไปตามลำดับได้แก่นครราชสีมา ชลบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ บุรีรัมย์ ราชบุรี สงขลา สุรินทร์ นครศรีธรรมราช และพระนครศรีอยุธยา ในจำนวนนี้นะครับบางจังหวัดมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าติดต่อกันเป็นเวลา สาม ปี ฤดูกาลที่พบผู้ป่วยหรือตายพบว่าเกิดขึ้นทุกเดือนในรอบปีนะครับแต่พบสูงที่สุดในเดือนมกราคม ส่วนฤดูกาลที่ผู้เสียชีวิตได้รับเชื้อพิษสุนัขบ้า เกิดขึ้นทุกเดือนในรอบปี โดยพบมากที่สุดในเดือนธันวาคมสูง ยี่สิบเก้า ราย รองลงมาคือเดือนกันยายน ยี่สิบห้า ราย และเดือนมีนาคม ยี่สิบสาม รายครับ
ค่ะ จากจำนวนสัตว์ทั้ง สองร้อยสามสิบแปด ตัว ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในคนในรอบ ห้า ปีนี้เป็นสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตัว ส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หรือไม่ทราบประวัติการฉีดวัคซีนมาก่อน เป็นสัตว์ที่มีเจ้าของ เก้าสิบ ตัว ในจำนวนนี้ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีน แปดสิบหก ตัว มีประวัติการได้รับการฉีดวัคซีนเพียง สี่ ตัวเท่านั้น แต่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนประจำทุกปี มีบางตัวที่ได้รับวัคซีนภายหลังจากที่ถูกสุนัขตัวอื่นที่มีอาการคล้ายกับสุนัขบ้ากัดแล้ว รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับลักษณะของสัตว์ที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในคน สามารถจำแนกเป็นรายปีได้ในระยะฟักตัวของโรคสั้นที่สุด เจ็ด วัน นานที่สุด สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง วัน หรือว่า หก ปี เก้า เดือนค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้เสียชีวิตเหล่านั้นไม่ได้รับวัคซีน หรืออิมมูโนโกลบูลิน ป้องกันโรคหลังสัมผัสเชื้อ ซึ่งพบว่าผู้เสียชีวิตที่ถูกกัดส่วนใหญ่ไม่ได้ตระหนักถึงอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้า คิดว่าเป็นบาดแผลทั่วๆไปจึงละเลยไม่ได้ใส่ใจต่อการฉีดวัคซีนป้องกันโรคเป็นต้นค่ะ
ครับท่านผู้ฟังครับสำหรับการรักษานั้นฮะอย่างที่ทราบกันดีนะครับเมื่อติดโรคพิษสุนัขบ้าแล้วนะครับจะไม่มีวิธีการรักษาเฉพาะมีเพียงแต่รักษาแบบประคับประคองนะครับและก็รักษาตามอาการเท่านั้นถ้าแสดงอาการแล้วเนี่ยผู้ป่วยมักจะเสียชีวิตทุกรายนะครับกรณีผู้ป่วยสัมผัสโรคที่ยังไม่มีอาการให้ดูตามคู่มือการให้ภูมิคุ้มกันป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขครับ
การส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ ประเทศไทยมีเครือข่ายการตรวจวินิจฉัย สถานที่รับตรวจหัวสัตว์เพื่อชันสูตรโรคพิษสุนัขบ้า กรุงเทพมหานคร สถานเสาวภาสภากาชาดไทย คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล ภาควิชาจุลชีววิทยา ภาคกลาง สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ สาธารณสุข กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นนทบุรี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนครปฐม จังหวัดชัยนาท ภาคตะวันออก ศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์สอง จังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลพระปกเกล้า จังหวัดจันทบุรี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์วิจัยและชันสูตรโรคภาคตะวันออก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ภาคเหนือ ศูนย์วิจัยและชันสูตรโรคสัตว์ภาคเหนือ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ ศูนย์วิจัยและชันสูตรโรคสัตว์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศูนย์วิจัยและชันสูตรโรคสัตว์ตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร บุรีรัมย์ สำนักงานปศุสัตว์เขตสาม จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดอำนาจเจริญ ศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ขอนแก่น ศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดนครราชสีมา
ครับในส่วนของภาคใต้นะครับจะมีที่ศูนย์วิจัยและชันสูตรโรคสัตว์ภาคใต้อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดสงขลา ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์หนึ่งจังหวัดสงขลานะครับ การเก็บตัวอย่างจากคนนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยยังมีชีวิตอยู่ ควรเก็บตัวอย่างอันได้แก่น้ำลาย น้ำไขสันหลัง ปัสสาวะ น้ำเหลือง ปมรากผม และผิวหนังบริเวณท้ายทอยนะครับ ซึ่งควรเก็บทุกวันนะครับ เนื่องจากว่าไวรัสจะไม่พบในสิ่งคัดหลั่งอยู่ตลอดเวลา สำหรับกรณีที่ผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วนะครับ แพทย์ก็จะทำการเก็บเนื้อสมองส่งตรวจนะครับ
ในส่วนของการเก็บตัวอย่างจากสัตว์นะคะ ถ้าเป็นสัตว์เล็ก เช่นกระรอก กระต่าย แมว ส่งได้ทั้งตัว แต่ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ เช่นสุนัข หมู วัว ควรจะตัดเฉพาะส่วนหัว ชิดท้ายทอย ระหว่างกะโหลกศีรษะกับกระดูกคอ ผู้ที่ตัดต้องไม่มีบาดแผลที่มือ สวมถุงมือยางชนิดหนาที่กันน้ำได้ ถ้าไม่มีอาจใช้ถุงพลาสติกสองชั้นสวมมือแทน จากนั้นใช้มีดหรือใบมีดโกนคมๆตัดหัวสัตว์ ถ้าถุงพลาสติกขาดระหว่างตัดหัวให้ล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่หลายๆ ครั้ง หากมีดหรืออุปกรณ์ที่ใช้ตัดหัวสัตว์ต้องการเก็บไว้ใช้ต่อ ต้องทำลายเชื้อด้วยวิธีการต้มในน้ำเดือดนาน สิบ นาที นำสัตว์หรือหัวสัตว์ใส่ถุงพลาสติกหนาๆอย่างน้อย สอง ชั้น รวบปากถุงปิดทับรัดด้วยยางให้แน่น แล้วห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์หนาๆ ใส่ถุงพลาสติกหนา รวบปากถุงปิดพับรัดด้วยยางให้แน่นใส่ในกล่องหรือกระติกน้ำแข็งที่มีน้ำแข็งรองอยู่ก้นถังประมาณ หนึ่งส่วนสี่ เทน้ำแข็งกลบทับให้มากพอ แล้วปิดฝาเพื่อรักษาตัวอย่างไม่ให้เน่า ห้ามเอาตัวอย่างแช่แข็ง แช่น้ำยาฟอร์มาลีน ในส่วนของตัวซากสัตว์ ถุงมือยาง หรือถุงพลาสติก ให้ทำลายโดยวิธีเผาหรือฝังให้ลึกอย่างน้อย ห้าสิบ เซน รีบนำส่งโดยวิธีที่สะดวกที่สุดและรวดเร็วที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปยังสถานที่ส่งตรวจ
ครับสำหรับมาตรการป้องกันเชื้อพิษสุนัขบ้านะครับ ควรเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคในสุนัข ซึ่งเป็นสัตว์นำโรคหลักให้มีภูมิคุ้มกัน โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ได้อย่างน้อยร้อยละแปดสิบของจำนวนสุนัขทั้งหมดในพื้นที่ในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ และการควบคุมประชากรสุนัขโดยการทำหมัน มีการเฝ้าระวังทางห้องปฏิบัติการโดยใช้ข้อมูลจากการตรวจวินิจฉัยหัวสัตว์นำโรค ได้แก่จำนวนหัวสุนัขที่สงสัยส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการชันสูตรและผลการตรวจสอบเชื้อนะครับ เฝ้าระวังโรคในคนโดยอาศัยข้อมูลผู้สัมผัสโรค ได้แก่จำนวนผู้สัมผัสโรคที่มารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แยกตามกลุ่มอายุ รายหมู่บ้าน ตำบล และข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ที่เป็นสาเหตุ รวมทั้งข้อมูลผู้เสียชีวิต ซึ่งมีสาเหตุของการเสียชีวิตและข้อมูลการได้รับฉีดวัคซีนหรืออิมมูโนโกลบูลินอยู่นะครับ
ค่ะ การติดต่อเข้าสู่คนนะคะ โรคพิษสุนัขบ้าหรือเรบีส์เป็นโรคติดเชื้อไวรัสจากสัตว์สู่คน โดยคนถูกกัดจากสุนัขที่ติดเชื้อไวรัสนี้ โรคนี้มีชื่อเรียกอย่างหนึ่งว่าโรคกลัวน้ำ เพราะผู้ป่วยจะมีอาการกลัวน้ำนั่นเองนะคะ เชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคนี้จะอยู่ในน้ำลายของสัตว์ที่ติดเชื้อ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเรบีไวรัส โดยเชื้อจะทำให้เกิดภาวะสมองอักเสบทั้งในคนและสัตว์ แต่ผู้ที่ติดเชื้อไวรัสแล้ว ถ้าได้รับวัคซีนพิษสุนัขบ้า และสารภูมิคุ้มกันต้านทาน อย่างรวดเร็วเหมาะสมก็จะไม่เป็นโรค แต่ถ้าไม่ได้รักษาก็จะป่วยเป็นโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งไม่มียารักษาและเสียชีวิตในที่สุดค่ะ องค์การอนามัยโลกรายงานว่าทั่วโลกมีผู้ป่วยเสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้า สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น รายต่อปี ซึ่งส่วนใหญ่เกิดในประเทศด้อยพัฒนาและกำลังพัฒนา โดยพบในประเทศอินเดียสูงสุดประมาณ สองหมื่น รายต่อปี ในขณะที่ประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา พบเพียงประมาณ สอง รายต่อปี วิธีก่อโรคทั้งในคนและในสัตว์จะคล้ายกันคือ เชื้อจากน้ำลายเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผลแล้ว เชื้อไวรัสจะอยู่บริเวณกล้ามเนื้อและบาดแผลนั้น แบ่งตัวเพิ่มจำนวนมากขึ้น แล้วจึงเดินสู่เส้นประสาทส่วนปลายที่เลี้ยงกล้ามเนื้อนั้นๆ จากเส้นประสาทส่วนปลาย เชื้อไวรัสจะเดินทางต่อเพื่อไปยังไขสันหลัง โดยมีอัตราความเร็วในการเดินทางประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ มิลลิเมตรต่อวัน
ครับเมื่อเชื้อเข้าสู่ไขสันหลังแล้วนะครับผู้ป่วยจะเริ่มแสดงอาการซึ่งระยะเวลาตั้งแต่รับเชื้อจนกระทั่งแสดงอาการแรกนี้หรือเรียกว่าระยะฟักตัวใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงเก้าสิบ วันจากไขสันหลังเชื้อก็จะเดินทางเข้าสู่สมองอย่างรวดเร็วนะครับในอัตราความเร็วประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิเมตรต่อวันดังนั้นยิ่งแผลอยู่ใกล้สมองมากเท่าไหร่ระยะฟักตัวก็จะยิ่งสั้นเท่านั้นนะครับเชื้อไวรัสเมื่อเข้าสู่สมองแล้วจะทำให้เกิดสมองอักเสบทำให้ผู้ป่วยมีอาการของสมองอักเสบหลังจากนั้นเชื้อโรคจะเดินทางกลับเข้าสู่เส้นประสาทส่วนปลายอีกครั้งและเข้าสู่เนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆรวมทั้งกล้ามเนื้อผิวหนังดวงตาตับต่อมหมวกไตหัวใจและที่สำคัญคือต่อมน้ำลายนะครับที่ไวรัสสามารถแบ่งตัวเพิ่มจำนวนได้อย่างมากมายดังนั้นการถูกสัตว์กัดจึงติดเชื้อได้จากเชื้อที่มีอยู่ในน้ำลายสัตว์นั่นเองนะครับ
สุดท้ายนี้การดูแลตนเองและการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่สำคัญคือผู้ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ว่าจะเป็นหมา แมว กระรอก กระต่าย หนูชนิดที่เป็นสัตว์เลี้ยง ลิง ควรพาสัตว์ไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าตามที่สัตวแพทย์กำหนดสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ เช่น หมู วัว ควาย แพะ แกะ และม้า แม้ว่าจะพบโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เหล่านี้ได้บ้าง แต่ไม่พบความสำคัญในการนำโรคมาสู่คน จึงไม่จำเป็นต้องพาสัตว์ไปฉีดวัคซีน แต่ถ้าคนถูกสัตว์เหล่านี้กัดต้องรับการฉีดวัคซีน คนที่มีความเสี่ยงต่อการติดโรคสูงได้แก่ สัตวแพทย์และผู้ช่วย คนเพาะสัตว์เลี้ยงขาย ร้านขายสัตว์เลี้ยง เจ้าหน้าที่กำจัดสุนัขและแมวจรจัด เจ้าหน้าที่บ้านสงเคราะห์สัตว์เร่ร่อนต่างๆ บุรุษไปรษณีย์ ควรได้รับวัคซีนแบบป้องกันล่วงหน้า คือให้วัคซีนในวันที่โดนกัด วันที่สาม และวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือวันที่ ยี่สิบแปด และให้ฉีดกระตุ้นซ้ำหนึ่งเข็มทุกๆห้าปี
ผู้ที่ในอดีตเคยได้รับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าครบ ห้า เข็มหรืออย่างน้อย สาม เข็มแรกที่ตรงตามนัดนะครับเมื่อถูกสัตว์กัดอีกก็ไม่จำเป็นต้องได้รับสารภูมิคุ้มกันต้านทานแม้จะมีแผลชนิดมีเลือดออกและให้ฉีดวัคซีนกระตุ้นเพียง สอง เข็มในวันที่โดนกัดและวันที่สามนะครับโดยจะฉีดแบบเข้ากล้ามเนื้อหรือเข้าผิวหนังก็ได้แต่ถ้าฉีดเข็มสุดท้ายมายังไม่ถึง หก เดือนอาจกระตุ้นแค่เพียง หนึ่ง เข็ม บางคำแนะนำนะครับบอกว่าถ้าเข็มสุดท้ายเลย ห้า ปีมาแล้ว ให้เริ่มต้นใหม่เหมือนคนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน แต่สถานสวภาจะแนะนำนะครับว่าไม่ว่าจะเคยได้รับวัคซีนมากี่ปีแล้วก็ตาม ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่ ให้ฉีดกระตุ้นให้เพียงพอนะครับ ส่วนหญิงตั้งครรภ์สามารถรับวัคซีนและสารภูมิคุ้มกันต้านทานได้ โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงกับทารกในครรภ์นั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่ได้รับจากเราสองคน ท่านผู้ฟังคงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้ากันบ้างแล้วนะคะ ดังนั้นอย่าละเลยการโดนกัดโดนข่วนต่างๆ หากโดนกัดโดนข่วนแล้ว อย่าลืมล้างแผลทำแผลให้สะอาด และอย่าลืมฉีดวัคซีนกันนะคะ ที่สำคัญควรพาสัตว์เลี้ยงของท่านไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าทุกปี เพื่อตัวท่านเองและคนที่ท่านรัก
ครับอย่าลืมนะครับฉีดวัคซีนสำคัญมากนะครับหากท่านไม่รู้ว่าจะนำสัตว์เลี้ยงของท่านไปฉีดวัคซีนที่ไหนก็ขอเชิญชวนมาใช้บริการนะครับที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับทราบว่าขณะนี้เนี่ยเปิดทำการทั้งเจ็ดวันแล้วใช่ไหมครับน้องปอนครับ
ใช่ค่ะพี่ปั๊บก็ตอนนี้เราเปิดทำการทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะ ในวันจันทร์ถึงศุกร์เราจะเปิดทำการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ จนถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ นะคะ และในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราจะเปิดทำการในช่วงเช้าตั้งแต่ตอน เก้าโมงเช้าจนถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ เช่นเดียวกันค่ะพี่ปั๊บ
ครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหากท่านมีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด เก้า หก ศูนย์ เจ็ด นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็คิดว่าท่านผู้ฟังนั้นก็ได้รับสาระกันไปพอสมควรนะครับในเดือนหน้าคณะสัตวแพทยศาสตร์จะนำเสนอประเด็นใดนั้นอย่าลืมติดตามกับเรานะครับสำหรับวันนี้ผมฉัตรชัย ณ ณรงค์
และดิฉันนางสาวภรดีชันสกุลขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามข่าวสารของคณะสัตวแพทยศาสตร์เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage โดยค้นหาเป็นภาษาไทย คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดสาระน่ารู้และกิจกรรมดีๆของคณะสัตวแพทยศาสตร์ มอ แล้วล่ะค่ะ